ว่าจิตเราแผ่ไปทั่วหมดเลยค่ะหรือว่าถ้าใครคิดออก ก็กล่าวเลยกล่าวน้อมแผ่เลยเหมือนดิฉันจะเล่าอะไรให้ท่านฟัง ดิฉันขึ้นไปบนเขาเขาวันวันอาทิตย์วันอาทิตย์ ขึ้นไปบนเขาวันอาทิตย์และทีเนี้ย เขาของโรมาเนียเนี่ยค่ะมันเป็น มันสูงมากจุดที่เราขึ้นไปสูงมากและทีเนี้ย มันก็จะเป็นเขาอีกลูกนึงอยู่ข้างๆก็จะมีต้นไม้เขียวไปหมดเลยฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งพื้นราบ เขาของเขาเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่นะคะถ้าเป็นฝั่งพื้นราบเนี่ยมันจะเป็นแบบโล่งเตียนมากเลยและตรงที่เราอยู่มันก็จะโล่งเตียนมากเลยไม่มีต้นไม้เลย มันจะมีแค่หญ้าเขียวๆนะคะเหมือน โรมาเนียเป็นประเทศที่สวยงามมากเลยเดี๋ยวฉันอธิบายให้ฟัง มันจะเป็นหญ้าเขียวๆอะค่ะขึ้นมาเหมือนหญ้าที่เขาปลูกอะค่ะขึ้นมาแบบเขียวขจีแบบสั้นๆอะแล้วมองไปพื้นราบก็เห็นบ้านคนเห็นเทือกเลือกนาไร่สวนไร่สวนที่แบบ เห็นไม่มีต้นไม้บังนะมันเห็นชัดเห็นไปหมดเลยเห็นรอบสาธารณทิศสามร้อยหกสิบองศาฝั่งนี้จะเป็นเขาก็จะเห็นพวกต้นไม้ต้นอะไร และณ ดิฉันลงจากรถก็เลยมายืนอยู่บนพื้นแล้วบอกว่าก็เลยมองรอบๆ ก็เลยว่าเอ๊ะทำไมมันสวยขนาดเนี้ยทำไมความรู้สึกมันถึง เปล่าเปลี่ยวเงียบเหงา โดดเดี่ยว มันเป็นความรู้สึกเศร้าๆเหมือน เหมือน เอ่อถ้าเป็นพลังบุญนะคะมันจะรู้สึกอบอุ่นเนาะถ้าตรงไหนที่เป็น เป็นวัดเป็นวาที่ที่ ที่มีพลังบุญที่พระอาจารย์ท่านสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยพลังงานบุญจะไหลเวียนมันจะรู้สึกอบอุ่นมันจะรู้สึกมีความสุขมันจะรู้สึกเบาแต่เนี่ยมันเป็นความรู้สึก เหงาเศร้าเปล่าเปลี่ยว โดดเดี่ยว ก็เลยบอกว่า ปุ๊บดิฉันรู้สึกจับจับความรู้สึกนี้ได้ดิฉันเลยว่าลูกขอน้อมบารมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู บารมีขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมองค์ปัจจุบันองค์ต่อไปในอนาคตบารมีของพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์จงแผ่เมตตาให้กับเทพเทวดาจาตุมทั้งหลายที่อยู่บริเวณนี้ด้วยเถิด เราดิฉันเชื่อว่าน่าจะเป็นเทพเทวดานะบนบนเขาต้นไม้อะไรเงี้ย คืนนั้นกลับมาอันนี้เป็นนิยายแล้วนะเอ้ยเป็นนิทานแล้วนะคะ เป็นนิทานโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกลับมานอน ฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่ง จิตมันเป็นตัวรู้ดิฉันจะบอกให้ฟังจิตมันเป็นตัวรู้ เดี๋ยวท่านจะถามว่าเอ้ยเธอรู้ได้ไงจิตมันเป็นตัวรู้ ฝันและเป็นเนี้ยเข้าไปเยี่ยมผู้ชายคนหนึ่งไปกับน้องสาวนะคะน้องสาวตัวเองนี่แหละคนที่สวดมนต์ด้วยกัน แล้วเข้าไปมีผู้ชายที่ยืนอยู่หน้าห้องมันเป็นบ้านหลังที่ใหญ่มาก เป็นผู้ชายฝรั่งตัวใหญ่มากแล้วทีเนี้ยเขาเหมือนเป็นเหมือนกาดนะคะ เป็นเหมือนกาดคนดูแลคุ้มคนดูแลเฝ้าผู้ชายคนหนึ่ง เราก็เลยบอกว่าขออนุญาตเข้าไป เยี่ยมผู้ชายคนนั้นได้ไหม เราไม่รู้นะคะ เราเราแค่บอกว่าเราเข้าไปเยี่ยมเขาเหมือนเรารู้จักเขา และทีเนี้ยผู้ชายคนเนี้ยที่เป็นคนคุมเนี่ยก็เลยพาเราเข้าไปพาดิฉันกับน้องสาวเข้าไปแล้วก็คนคุมก็ยืนอยู่ ผู้ชายที่เราเข้าไปน่ะเป็นฝรั่ง ตัวใหญ่ตัวใหญ่น่าจะร้อยสักร้อยเก้าสิบอะแกนอนอยู่แกนอนอยู่แล้วก็ห่มผ้าแบบ ห่มผ้าถึงอกอะค่ะ แล้วหน้าแกเนี่ย แก่ดิฉันไม่รู้ว่าแกแก่ขนาดไหนหนังแกเนี่ยค่ะย้อยลงมาข้างหูเลยคือหน้าเขาน่ะย้อยลงมาข้างหูเลยทั้งสองข้าง คอเขาก็ย้อยลงมาแบบมันเหี่ยวมากอะมันมันต้อง <laughs> ถ้าเราคิดมันต้องหลายร้อยพันปีอะ หน้าตาหน้าผากตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าผากอะไร คือ ดิฉันไม่เคยเห็นคนแก่ที่แบบเหี่ยวขนาดนี้เลยแล้วให้เนี่ยน้องสาวดิฉันก็เลยคุยอะไรกับเขาแป๊บนึงก็เลยออกมาจากห้องนั้นกับผู้ชายคนนั้นผู้ชายคนคุมดิฉันก็เลยเข้าไปจับแขนเขาเข้าไปจับมือเขา แล้วก็นวดแขนให้เขาแล้วบอกว่า ในความรู้สึกณตรงนั้นน่ะเรารู้ว่า เราเคยรักผู้ชายคนนี้ แล้วเราก็เลยคิดในจิตว่าเฮ้ยอยู่มานานขนาดไหนแล้วเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้วคือเราถามเราคิดเองเพราะว่าเราเห็นหน้าตาเขาเหี่ยวมาก เขาก็เลยบอกว่าแปดสิบสาม แปดสิบสามของโลกวิญญาณไม่รู้ว่าโลกมนุษย์คือเท่าไหร่ กี่ปีกี่ร้อยปีกี่พันปี เขาบอกว่าแปดสิบสาม เราก็เลยรู้สึกว่า เราอ่ะสงสารเขามากคือแล้วทีเนี้ยดิฉันก็เลยไปนอนข้างๆเขาแล้วก็เลยเอามือไป ไปพาดตรงที่ตรงที่หน้าอกเขาและทีเนี้ยด้วยความที่เรารู้ว่าเขาอ่ะเคยรักผู้ชายคนนี้มาก่อน นะ ตอนไหนไม่รู้อ่ะ แล้ว เราก็เลยร้องไห้แล้วร้องไห้จนสะอื้นนะคะสะอื้นแบบ เหมือนสะอื้นที่สงสารเขาอ่ะแล้วก็เลยตื่นมาตื่นมาเอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวเล่าข้าม เราตอนที่เราคุยกับเขาเขาบอกว่าแปดสิบสามแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยลุกขึ้นมาเขาบอกว่าฉันไม่เป็นอะไรนะแต่ฉันออกไปจากที่นี่ไม่ได้ฉันโดนขัง โดนขัง โดนขังน่าจะโดนขังวิญญาณอ่ะถ้าเราพูดตามความรู้สึกที่เราเห็นนะเขาโดนขังวิญญาณเขาเขาเหมือนเขาติดอะไรเขาไม่สามารถเปลี่ยนภพภูมิได้เขาบอกว่าเขาติด จากภรรยาเขาอะไรเงี้ยเขาไม่สามารถเปลี่ยนภพภูมิได้และทีเนี้ยตอนที่เขาลุกขึ้นมาเขาก็เลยใช้ไฟแช็กนะคะจุดบ้านตัวเองจุดบ้านแล้วไฟมันก็จะเริ่มลุกเริ่มลุก ตอนนั้นเราก็เลยสะดุ้งตื่นสะดุ้งตื่นขึ้นมาเดี๋ยวดิฉันจะอธิบายให้ฟังความฝันนะคะ ดิฉันคิดว่าเมื่อ เขาคงรอใครสักคนหนึ่งไปปลดปล่อยเขา เพราะว่าเขาติดอยู่แล้วเขาไม่สามารถหาทางออกได้เขาติดอยู่กับวังวนนะคะเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องออกยังไงไม่มีพลังบุญพอที่จะส่งส่งดวงจิตเขาให้เปลี่ยนภพภูมิ ตอนที่เขาจุดไฟเนี่ยดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นว่าเออเขาได้เปลี่ยนไปแล้วได้เปลี่ยนภพภูมิแล้วคือเขาจะเผาบ้านเขาเผาตัวเองเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในความรู้สึกนะตรงนั้นนะ แล้วตอนที่ตื่นขึ้นมาก็เลยคิดว่าโอ้ยเขาต้องรอกี่ร้อยพันปีเนี่ยกว่าเขาที่จะเปลี่ยนภพภูมิได้กว่าเราจะกลับมาที่เดิมณที่เดิมที่เราเคยรู้จักเขาที่เขา ที่เขากับเรารู้จักกันรักกันแล้วทีเนี้ย เมื่อมันติดแล้วเนี่ยมันไม่มีใครช่วยได้เนี่ยมันก็ต้องรอคนที่จะ อันนี้ตามความเชื่อนะคะรอคนที่จะกลับมาเวียนมาเจอกันแล้วคนนั้นคือคนที่แผ่เมตตาแผ่บุญกุศลน้อมบุญบารมีปู่มาแผ่ช่วยเขาเนี่ยให้เขาเปลี่ยนภพภูมิเนี่ย คือแล้วทีนี้ดิฉันก็เลยมาคูมามา มา คูณเล่นๆว่าแปดสิบสามปีคูณห้าสิบปีของโลกวิญญาณเนี่ยคืออะไรเนี่ยก็ได้ประมาณพันกว่าอะไรเงี้ยพันกว่าปีอะไรเงี้ยดิฉันบอกเอ๊ะ จริงไหมว่าความฝันเราแต่ว่ามันบังเอิญมากตอนที่เราไปจับสัญญาณได้อะค่ะว่ารู้สึกเปล่าเปลี่ยวโดดเดี่ยวเหงา รู้สึกเหมือนมันติดวังวนอะมันติดวังวนแล้วเรากล่าวน้อมบารมีปู่ปลายแผ่ให้เขาแล้วทีเนี้ยกลางคืนมามันฝันเลยมันก็เลยรู้สึกเอ๊ะมันความจริงไหมตื่นมาก็เลยน้อมบารมีแผ่บุญแผ่กุศลของแผ่บารมี บุญกุศลที่น้อมของปู่มาแผ่ให้เขาไปอีกรอบนึงก็เนี่ยแหละค่ะดิฉันมีความรู้สึกว่า วิญญาณต่างๆที่อยู่ตามที่ต่างๆที่มีลูกหลานปู่ที่โดนดึงไปอยู่ณที่ที่นั้นดิฉันคิดว่ามันไม่น่าจะ เป็นการที่ มันต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ดึงให้เรากลับไปนะตรงนั้นแล้วมีหนำซ้ำยังมาอยู่ในสายพระโพธิสัตว์เราก็มาสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาตามสายปู่ไปอะไรเงี้ย ก็ดิฉันก็เลยมีความเชื่อว่ามันน่าจะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ลูกหลานท่านไปอยู่ประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นแล้วก็ มาร่วมกันทำบุญทำกุศลสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนานั่งสมาธิช่วยโลกวิญญาณช่วย เหลือ ช่วยเหลือตัวเองด้วย <laughs> ดีถ้าดีต่อจิตใจดีต่อครอบครัวดีต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคมีคนคนนึงถามว่าคุณนาถคะ เขาสวดมนต์อยู่ แล้วเขาคิดเห็นภาพครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งขึ้นมาเขาไม่รู้จักว่าท่านคือใครแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยไป search ใน Google เขาก็เลยว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นเหมือนรูปปู่หมุน ดิฉันไม่รู้จักท่านนะคะอย่าให้บาป เป็นรูปเหมือนรูปปู่หมุนแล้วทีเนี้ยเขาเลยบอกว่าเพราะว่าจิตเราฟุ้งไปไหมคะ ดิฉันว่าถ้าตอบตามความรู้สึกนะคะดิฉันว่าไม่ใช่จิตเราฟุ้งเพราะว่า ดิฉันเคยเป็น คือเวลาเราสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาเราดึงพลังงานบุญเข้ามาเนี่ยค่ะเราคิดถึง เราอยู่กับพลังงานของพระคาถาเนี่ย เราถ้าเรายิ่งเราไม่รู้จักท่านเลยเนี่ยภาพท่านจะดีดขึ้นมาให้เราเห็นแบบแจ่มชัดว่าท่านคือใครโดยที่เราไม่รู้แล้วเราไปเสิร์ชหาไปเจอรูปท่านเนี่ย ดิฉันว่าไม่น่าจะเป็นการที่เราฟุ้งเลย เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีภาพท่านจับอยู่ในหัวเราไม่มีภาพท่านคิดว่าเป็นภาพมโนมโนคือ ไม่ได้คิดไปเองอะค่ะไม่ได้คิดไปเองว่าเอ้ย เหมือนเราเห็นภาพท่านบ่อยๆแล้วเราคิดไปเองอันนั้นอาจจะเป็นอาจจะคิดได้แต่ว่าเนี่ยเราไม่รู้จักท่านแล้วท่านดีดขึ้นมาให้เราแบบเห็นภาพท่านชัดเจนเนี่ยดิฉันว่าไม่ได้อยู่ที่จิตฟุ้งเพราะว่าดิฉันเคยเป็น ดิฉัน ไม่ใช่ลูกศิษย์ของท่านนี้ในในยุคปัจจุบันนะคะแต่ดิฉันเห็นหน้าท่านชัดเจนมากเลย เหมือนเมื่อวานรู้สึก ตอนสวดมนต์รู้สึกหน้าหลวงพ่อพุทธจารย์โต หลวง ขึ้นมาชัดมากเลยเห็นท่าที่ท่านนั่งสมาธินะคะที่ท่านทำแบบนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ แต่ว่าท่านเป็นสายพระโพธิสัตว์นะคะเคยไปอ่านประวัติท่านที่ที่เขาทำนายไว้นะคะ ท่านเป็นสายพระโพธิสัตว์ก็เลยว่าโอ้ลูกใสแบบ ปู่มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วย ใครที่ดิฉันจะแนะนำนะคะถ้าใครสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย มีภาพครูบาอาจารย์ที่เรา ปฏิบัติตามแนวทางของท่านในในชาติภพนี้หรือไม่ก็ตาม แล้วท่านดีดขึ้นมาให้เราเห็นในจิตมโนสำนึกเราเนี่ยให้เราน้อมแผ่บุญบารมีทุกบุญทุกกุศลที่เราทำให้แก่ท่านต่างๆเพราะว่าท่านดิฉันเชื่อว่าท่านจะเคยเป็นครูบาอาจารย์เรามาก่อนในหลายๆภพชาติจนณปัจจุบัน เราถึงมาคิดเห็นภาพท่านดิฉันจะทำแบบนี้ค่ะดิฉันถ้าใครที่ดีดเข้ามาดีดเข้ามาดิฉันจะน้อมบุญ บารมีที่ดิฉันทำเนี่ย น้อมบุญบารมีถวายท่านหมดเลยดิฉันจะบอกว่า ลูกขอถวายบุญใดกุศลใดที่ลูกได้ทำแก่ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนลูกทั้งทางโลกและทางธรรม ดิฉันจะพูดแบบเนี้ยคืออยากให้หลายๆท่านไปทำนะคะดีดี ดีมากๆเลยบุญกุศลที่เราทำถวายแด่ครูบาอาจารย์เราที่ที่เราฟังท่านนะนะบางทีเราอาจจะไม่ใช่ครูบาอาจารย์เราแต่เราบังเอิญไปฟังท่านผ่าน YouTube ผ่านหูผ่านตาเป็นคำสอนที่ดีแล้วเราไปฟังแล้วเรารู้สึกอุ้ยมีประโยชน์จังเลยเราก็น้อมบุญบุญกุศลที่เรา ทำอะค่ะ ถวายท่านไป ถวายท่านทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันทำแบบนี้เนาะได้ได้ดีดีต่อเรามากเลยค่ะ มีป้า มีป้าบอกว่าคุณนาฏคะสวดในใจได้ไหมคะป้ามาถามเมื่อเช้าบอกว่าอ๋อได้ค่ะหนูเนี่ยสวดในใจประจำเลยหนูไปไหนมาไหนหนูจะสวดในใจประจำเลยหลวงตาม้าบอกว่าสวดในใจได้โลกวิญญาณ โลกของเทพเทวดา โลกของพวกต่างๆที่เราไม่เห็นตัวเขาด้วยตาเนื้อนะคะคือโลกวิญญาณทั้งหลายพวกนี้เขาจะได้แต่ถ้าสวดออกเสียงจะได้มนุษย์กับสัตว์ เพราะว่าเหมือนเราฟังธรรมฟังเทศฟังธรรมเราได้ยินคนอื่นสวดเราก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะเมื่อเวลาเราสวดออกเสียงใครนะคะใครหรือว่าสัตว์ต่างๆเนี่ยสัตว์ เขาก็จะร่วมอนุโมทนากับเราเพราะว่าเขาได้ยินเสียงแต่เราสมมติว่าหมาแมวเงี้ยเขาจะร่วมอนุโมทนากับเราหรือว่ามันนั่งข้างๆเราเวลาเราสวดมนต์อย่างเงี้ยคือเขามาร่วมอนุโมทนานั่นคือสวดออกเสียงเนี่ยแหละค่ะก็แล้วแต่ เวลา โอกาสสถานที่ว่าเราจะเลือกสวดออกเสียงหรือเลือกสวดในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคเรื่องสุดท้ายยาวมากเลยค่ะ อ่า อย่าเพิ่งขี้เกียจฟังนะคะ ดิฉันนานๆมาทีดิฉันก็เหมือนเหมือนมีเรื่องเยอะเลย มีน้องท่านหนึ่งที่บอกว่าทำงานอยู่โรงพยาบาล เขาอยู่ที่ส่องดาวและส่องดาวเนี่ยเป็นบ้านพ่อดิฉันดิฉัน ดิฉันอยู่ที่นั่นเข้าโรงเรียนที่นั่นตั้งแต่ปหนึ่งจนเรียนมหาลัย ปีสองปีสามมั่งแม่ก็เลยย้ายมาอยู่ที่เซกาที่หนองคายเนาะ ที่บึงกาฬตอนนี้ขึ้นเป็นบึงกาฬแล้วค่ะและทีนี้น้องท่านนี้บอกว่าเขาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเขาเขียนเข้ามาขอพระผง คลิปของพี่โออะค่ะที่แจกพระผงเนี่ยเขาก็เลยเขียนเป็นส่องดาว เขียนบ้านเลขที่เขียนอำเภอมาเราก็เลยรู้ว่าเขาอยู่ส่องดาวแล้วทีนี้ก็เลยว่าอ่าน้องอยู่บ้านอะไรคะเพราะว่าพี่นะอยู่ส่องดาวอะไรเงี้ยเขาเลยบอกว่าเขาอ่ะเป็นคนอำเภอพันนานิคมแต่มาทำงานที่ส่องดาว เขาบอกว่าสวดตอนแรกๆเนี่ย เขาเพิ่งจะสวดได้ไม่นานเดี๋ยวดิฉันขออ่านโพลนิดนึงนะคะ สวดแรกๆเนี่ยจะเห็นพระรูปหนึ่งท่านบอกว่าอดทนไว้ก่อนนะจะได้ไปอยู่ตามที่ที่ต้องการจะไปคือน้องเขาบอกว่าเขามาอยู่ที่นี่เนี่ยเขาจิตใจเขาไม่อยากอยู่เขามีความร้อนมีหลายๆปัญหาเหตุการณ์ต่างๆเข้ามารุมเร้าเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่อยากอยู่ที่นี่แหละอยากย้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะเป็นอีกหนึ่งที่เราจะบอกว่า หน้าที่การงานที่ดีเงินที่ดี แต่ว่าไม่ใช่ว่าสิ่งนั้นเราจะมีความสุข กับณที่ที่เราอยู่ณณที่งานที่เราทำอยู่ณคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานที่เราทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือไม่ใช่สิ่งการันตีเนาะเพราะว่าเมื่อใจไม่สุขเนี่ยไปอยู่ไหนก็ไม่สุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นอย่างนั้น โอเค เขาบอกว่าดู YouTube ไปเรื่อยๆก็เลยมาเจอบทสวดก็เลยลองสวดเล่นๆแต่ว่าไม่กี่วันก็เลยจำได้เมื่อจำได้เนี่ยก็เลยสวดสวดไปเรื่อยๆได้เท่าไหร่ก็เอาคือไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าต้องสวด เยอะอะไรกี่จบกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และทีนี้เขาก็บอกว่า มาเจอคลิปหลวงตาก็เลยฟังดูเขาบอกเออก็เพลินดีฮะก็แบบรู้สึกดีรู้สึกถูกจริตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลย จนมาเจอคลิปของเราก็เลยมาฟังฟังก็ลองทำตามดูแบบงูงูปลาปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราบอกไปว่าเออไปลองทำดูนะคะปฏิบัติดูอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าวันที่สิบสามมิถุนาปีนี้แหละค่ะหก หกสามนี่แหละขึ้นเวรผลัดดึกณห้องขึ้นเวรผลัดดึกของห้องฉุกเฉินนะคะเขาบอกว่า จนประมาณเวลาตีสองแล้วแต่ว่าก็ยังไม่มีใครมาใช้บริการยังไม่มีคนเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อุบัติเหตุอะไรดึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะห้องฉุกเฉินก็จะประมาณนั้น ก็ไม่มีใครมาใช้อะไรยังไงก็เลยแยกย้ายกันไปนอนสวดมนต์เขาก็เลยไปสวดมนต์แผ่เมตตาและครอบวิมานแบบ คือเขาก็ทำแบบเขาคิดว่าเขาทำแบบงูงูปลาปลานะคะไม่รู้ว่าทำถูกเป๊ะไหมอะไรเงี้ย หรือว่า ทำถูกตามวิธีไหมอะไรเงี้ยค่ะไม่ต้องกังวลนะคะ ก็ทำไปเลย เสร็จแล้วก็นอนเขาบอกว่ามันเป็นแบบอาการแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นนะคะที่แบบ ตรงประตูข้างนอกเนี่ยมันเป็น มันจะเป็นครึ่งหลับครึ่งตื่นมันมันจะไม่ใช่หลับสนิทนะมันเป็นความรู้สึกเหมือนเราสัมผัสได้อยู่ ตรงประตูข้างนอกอ่ะเหมือนมีคนแบบเยอะมากและอึกกระทึกคึกโครมเขาเลยบอกว่า เขาคิดในใจนะว่าเอ๊ะทำไมคนไข้มาทำไมเราถึงไม่ได้ยินเสียงกระดิ่งกระดิ่งแบบเรียกเรียกพวกหมอเจ้าหน้าที่พยาบาลหรืออะไรที่เข้าวัดเข้าเวรดึกนะคะ อืมเข้าเวรดึกแล้วทีเนี้ยเหมือนประมาณสัก เขาบอกว่าเหมือนประมาณสักพักเหมือนมีคนมายืนยืนดูเขาอะยืนดูเขา ยืนดูเขาจากจากข้างนอกอะค่ะยืนดูเขาและเห็นเขานอนอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยลืมตาขึ้นมาบอกว่าอ่าน้องบอกว่าเป็นประมาณตีสี่ ในใจก็เลยบอกว่าเหมือนเขาคงรู้อะนะคะว่า เขาคงมีเซนส์ด้านจับสัญญาณพวกนี้เพราะว่าเขาทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลอยู่แล้วและทีนี้อาจจะเห็น อะไรเยอะแยะแบบเนี้ยที่อยู่โรงพยาบาลเยอะเขาก็เลยบอกว่าเออเออ เดี๋ยวจะสวดแผ่มนต์ให้แผ่บุญกุศลให้แบบทำไมใจร้อนกันจังเลยมายืนรอแบบ ยืนรอเต็มเลยคือเข้าใจนะคะดิฉันเข้าใจในในสิ่งที่น้องเป็น เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่เขาเนี่ย ดิฉันแน่ใจดิฉันมีความมั่นใจว่าเขาต้องสัมผัสได้ก่อนอยู่แล้วก่อนที่จะสวดมนต์เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนก็รู้นะคะว่าเวลาเหนื่อยๆเพลียๆเนี่ยเขาจะหลับลึกคนที่ทำงานแบบเนี้ยจะจะจะเหนื่อยนะคะ มีแบบ เวลาแบบทำงานมันยาวนานบางทีมันเหนื่อยมันเหนื่อยกับทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ย เอ่อเขาบอกว่าเวลาหลับลึกๆเนี่ยเหมือนมีคนมาปลุกว่าหมอหมอหมอคงจะว่าหมอตื่นตื่นตื่นอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็แบบเหมือนเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาก็จะเดินมาณจุดที่เขาทำงานอยู่นะคะแล้วเขาบอกว่าสักพักนึงก็จะมีรถวิ่งขึ้นมานะห้องฉุกเฉินแบบเหมือนมีอะไรมาช่วยเขาปลุกเขาเวลาที่เขาหลับลึกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือน้องคนเนี้ยจะสัมผัสได้แบบเนี้ย เมื่อเขาบอกว่า เมื่อมาปฏิบัติแล้วเนี่ยใจเขาจะเย็นลงเขาจะสงบลงจากอาการที่ร้อนๆน่ะคือคนมันอยากย้ายน่ะคนมันอยากไม่อยากอยู่นะตรงนี้ละอยากย้ายไปทำงานที่อื่นละเข้าใจนะมันก็คงจะร้อนรุ่มเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ย้ายสักทีวะเมื่อไหร่จะได้ย้ายสักทีวะจะได้ หนีจากสภาพแวดล้อมหรืออะไรก็ตามที่ตัวเองทำอยู่ตัวเองใจไม่อยู่อ่ะใจไม่อยู่กายมันก็อยากไปมันก็อยากเดินออกเดินทาง แต่เมื่อมันปฏิบัติแล้วเนี่ยใจมันเย็นลงใจมันเย็นลงมันสงบลงมันก็จะมีความสุขกับการงานที่ทำมากขึ้นฉะนั้นพี่แนะนำได้ก็คือปฏิบัติต่อไปเพราะว่าเราทำงานอยู่ ในโรงพยาบาลเราสามารถบันทึกบุญได้เยอะได้มากมากเพราะว่า <laughs> คนที่เขาออกจากร่างตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเขาจะออกแบบทุกข์ทรมานทุกข์ทรมานแล้วเมื่อร่างเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยความทุกข์ทรมานน่ะดวงจิตที่ออกไปเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนความทุกข์ความรู้สึกนั้นได้ อันเนี้ย การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนที่หลวงตามาพูดเลยเพราะว่าตัวเองเคยฝันและเคยเห็นเขาและเขาขอความช่วยเหลือเขาไม่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกสุดท้าย ความรู้สึกปวดสุดท้ายก่อนออกจากร่าง หลังจากที่ออกจากร่างได้ และทีเนี้ยเมื่อน้องทำงานแบบนี้ดิฉันแบบอุ้ยอนุโมทนาสาธุบุญด้วยเลยคืออยากให้เขาปฏิบัติไปเรื่อยๆ จะมีประโยชน์ ต่อโลกวิญญาณมากเลยเขาบอกว่าเออเมื่อทำคุณคนไม่ขึ้นก็เลยคิดเหมือนหลวงตามาว่าก็มาทำบุญทำกุศลกับพวกโลกวิญญาณพวก ต่างๆทั้งหลายที่เขา ติดภพภูมิ วนเวียนอยู่ไม่สามารถไปไหนมาไหนได้เนี่ยแหละค่ะก็เลยน้องก็เลยแบบอยากมาเล่าว่าเออหลังจากที่ปฏิบัติไปแล้วเนี่ยจากที่ใจหนูร้อนๆหนูอยากย้ายอะไรเงี้ยหนูก็ใจเย็นลงสงบลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะก็คือตอนแรกทำอาจจะไม่ค่อยเชื่อเนาะแต่เมื่อทำไปนานๆนานๆหลายวันหลายเดือนหลายปีเนี่ยเราจะมีปัญญาตามมาเรื่อยๆแล้วเราจะเห็นตามความเป็นจริงแล้วเราจะสัมผัสได้ตามความเป็นจริง เราจะมีความรู้สึกดีใจภูมิใจที่เราเป็น คนมีประโยชน์ต่อทั้งตัวเองและก็ผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยาวมากเลย <laughs> ห้าสิบสองนาทีก็วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะคะเดี๋ยวครั้งหน้าดิฉันจะมาเล่าเรื่องที่ดิฉันได้ปัญญามาแล้วว่าดิฉัน ตอนที่ดิฉันเรียนมหาลัยดิฉันทำงานด้านเขียนข่าวเขียนข่าวอาชญากรรมนะคะ เขียนข่าวอาชญากรรมเขียนเกี่ยวกับพวก ฆ่ากันตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาชญากรรมทุกรูปแบบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนแนว เราก็เลยมารู้ว่าตอนนี้เพิ่งได้ปัญญามาสองสามวันก่อนว่าอ๋อแต่ก่อนที่ฉันได้มาทำงานด้านเนี้ยที่ต้องมาเจอกับผีกับอะไรเนี่ยคือเราโดนขีดมาแล้วแต่เราเปลี่ยนเองแล้วเมื่อวันหนึ่งเหมือนเหมือนเราหนีอะค่ะหนีจากงานที่เราอยากไม่อยากไปสายนี้ไม่อยากจบมาแล้วทำงานสายนี้ เราหนีเราฉีกมาอีกแบบหนึ่งณวันวันหนึ่งณปัจจุบันนะคะดิฉันก็ต้องกลับมา ในเดินในทางของโลกสายวิญญาณต้องช่วยเผื่อแผ่เข้าไปแผ่บุญแผ่กุศลเข้าไปเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะเรื่องนี้ก็ น่าสนใจเหมือนกัน โอเคค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะแล้วก็ ทุกวันทุกวันก็บันทึกบุญทุกวันตื่นมาลืมตาขึ้นมาเอ๊ะวันนี้จะบันทึกบุญอะไรดีเนาะวันเมื่อเมื่อนี้สิผ่านนั่นผ่านนี่เห็นวัดเห็นว่าก็บันทึกบุญไปเด้อค่ะ นี่แหละก็คืออยากให้หลายๆท่านทำเพื่อตัวเราเองและก็ภพภูมิต่างๆด้วยได้ประโยชน์ด้วยโอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดทุกท่านสวัสดีค่ะ